อยากที่ชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมแนะนำครับผม Small Shop แล้วฟาร์มต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือว่าชินโดไลนะครับผมมีทั้งฟาร์มเงินและก็ฟาร์มสัตว์หามากมายนะครับผมมีรับกดผลถาวรนะครับใน Blox Fruits แล้วก็มีกด game pass มากมายต่างๆมากมายนะครับผมแล้วก็รับกด gem ต่างแบบต่างๆนะที่มันกดได้นะครับผม แล้วก็มีระบบบริการเติม Robux นะครับผม rate สุดคุ้มนะครับสามารถไปใช้บริการด้านใต้ description ได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description นะอย่าลืมไปใช้บริการนะครับผมรับประกันให้ตลอดปีนะครับผม see you
ลอยดาวบนฟ้าพยายามให้เราแยกกันภาวนาต่อฉันทุกวัน ฉันจะรอเธออยู่อย่างนี้ และต่อจากคนเวลา
กราบสวัสดีด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่ในช่องที่มีชื่อว่า Dinoz นะครับผมโอเควันนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่นเป็นแบบทางด้านของ ที พี นะแบบนี้ก็อัปเดตมาค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเออแบบนี้ก็เมื่อก่อนก็รู้สึกว่าจะดังมาช่วงหนึ่งนะครับผมแต่ก็อยู่ดีๆคนเล่นก็หายไปนะเอาจริงๆแบบนี้มันก็ตอนนี้คือพัฒนามาเยอะมากเลยนะครับผมคือแบบโอ้โหเมื่อก่อนนี้คือเกาะแรกนี่คือเป็นแบบเกาะเล็กน้อยมากมายแล้วก็พวกของอะไรต่างๆก็จะไม่ค่อยมีนะครับผมเออ ซื้อ วี พี ก็สามารถซื้อฟรีได้นะครับสามารถมาฟาร์มมันได้แบบ easy นะคือไอเลือด Infinity กับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมเออคือถ้าใครเห็นผมเป็นอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะเพราะคือผมคุยกับแอดมินเรียบร้อยนะครับผมเอออันนั้นแอดมินตรงนู้นคนหนึ่งนะครับผมเออ ตายแล้วหนึ่งนะเออเนี่ยแอดมินแอดมินลุมเซิงนะครับผมเออ นี่นะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับว่าแบบนี้มีอะไรอัปเดตบ้างอ่ะนี่คือ อันนี้คือผมกิฟกิฟทุกอย่างเข้าในตัวหมดแล้วนะอ่ะผลสีแดงนะครับผมอ่ะก็คือจะมีเป็นผลอันนี้สายฟ้าธรรมดาหรือเปล่าใช่ไหมเอา เอา เอาหายหมดเลย หายหมดเลย โอเคนะครับผมก็เมื่อกี้อ่ะรู้สึกว่าจะไปกดอะไรผิดพลาดนิดนึงนะคือผลดีน่าจะกดไม่ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองผลนี้เลยกันนะนี่จะเป็นสายฟ้า อ่าอเวกหรือเปล่าใช่ไหมน่าจะเป็นสายฟ้าอเวกนะผมไม่แน่ใจนะครับผมอ่านี่สายฟ้าอยู่นี่ อ่านี่ไงโกโลโกโลน็อตอ๋อนี่ธรรมดานี่ธรรมดา อ๋อนี่คือเป็นแบบธรรมดานะครับผมนี่ โหสายฟ้าคือแบบธรรมดาก็โอ้โหอลังการแล้วนะ โอ้แต่เป็นผลสีแดงอ่ะผลสีแดงอ่ะคือแบบมันก็หายากอยู่นิดนึงนะโอเค ดูผลอีกผลนึงดีกว่าอันนี้จะเป็นสั่นตื่นหรือเปล่า จะเป็นสั่นตื่นนะนี่ผมว่า นี่นี่อันนี้ผมใช้เมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวใช้มอนดูดีกว่า ปุ้ม โอ้โหคือ โอ้โหล่วงนะมีล่วงอยู่อ่ะปุ้ม เอ้ยตายหมดเลยดูดิโคตรกว้างอ่ะ เฮียนี่นี่นี่เควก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 ซีสกิลซี ตูมโคตรใหญ่ไอ้เฮียใช้ใช้รัวๆนี่มีแหลกนะเนี่ยเนี่ย โอ้ โหอันนี้อันนี้อันนี้นี่สั่นสั่นสะเทือนทั้งโลกอ่ะอันเนี้ย โอ้โอเคคิมวันนี้เราจะไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่นะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะอลังการงานสร้างเกินไปนิดนึงโอเคอันนี้ผลน่าจะเป็นผลแมกมา แต่จะไม่ผิดนะ ดูหน่อย มากูมากู awake อ่ะปิ้ว ต่อยธรรมดาก็อ๋อ ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะ skill สองเป็นการต่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือนจะเป็นต่อยมังกรไปนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น อ่าเหมือนเป็นเสาอัคคีแต่อันนี้เป็นของเพลิงนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น dragon นะครับผม Dragon Rain อ่ะ ผลมังกรเหรอ อ๋อนี่ไงปูม โอ้ยคือถ้าโดนก็จะเจ็บอยู่อ่ะดูผลสุดท้ายผลสุดท้ายผลแดงๆนี่คืออะไรอันนี้คืออะไรสายฟ้า awake แน่นอน กูเห็นแววเลยอ่ะ หานี่ไงโกโลโอโล awake อ่ะ skill Z โชว์เลยปุ้ม เนี่ยกูดูว่าจะมีอะไรดีนะเออ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเลยอ่ะ skill สองโอ้โหโคตรกว้างไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย What the fuck the fuck คุณเจด ยูซีซีซะหน่อย โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเออ lighting area นะครับผมเออสายฟ้า area นะเออแล้วก็ ยู วี ปุ๊บโอ้โหลูกโคตรใหญ่ โห โอ้ดูดิดูดิดูดิ ยอดไปเลยนะเนี่ยตูม ตูมโอเคแล้วเปลี่ยน เราไปดูผลโอ้โหตายละ ตายเฉยเลย ลืมก้อนลืมก้อน sorry sorry อ่าอ่ากิ๊บกิ๊บของเข้าตัวคืนก่อนแล้วกันนะอันนี้อันนี้คืออ่ะที่คือเลือดเห็นเลือดผมอย่างนี้ ไม่ต้องคิดว่าผมโปรนะครับผมอันนี้ผมคุยกับแอดมินเรียบร้อยแล้วนะครับผมเออ คือผมขออ่าเอามาทำคลิปนะเออ ก่อนโอเคเรียบร้อยนะครับผมอ่ะเมื่อกี้ดูผล regen ไปแล้วอ่ะผลพวกนี้น่าจะไม่ต้องรีวิวหรอกนะเพราะว่าน่าจะสุ่มกันดูเองกันได้หมดแล้วนะครับผมอ่ะก็จะมีเคียวอันนี้ที่เป็น ก่อนเคียวนี้รู้สึกจะโหดนะโอ้โหเท่จัดเลยเท่จัดเลยดูดิ โคตรเท่นะแต่ damage แรงเบาๆอุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ผมไปกินมานะครับผมอันนี้เป็น White Lake นะที่ผมบอกทุกคนไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเป็นอันนี้ก่อนนี่โอ้โหดูดิโคตรเท่ โอ้โห เฮียขาคือแบบมันไม่ใช่มันไม่ใช่สีแบบสีขาวคือถ้าเป็นสีขาวจะเท่อยู่นะเนี่ย White Lake อะ โอ้โหโคตรเท่อะ เดี๋ยวลองใช้ skill บอสเลยดีกว่านี่ ยู แซด ปุ๊บตู ตีรัวๆโอ้โหโคตรเท่ ไอ้เหี้ย ยู เอ็กซ์ ยู เอ็กซ์ ตุ้ม มีอะไรเกิดขึ้นอ๋อคือแบบมันหมุนตัวแล้วก็แบบลงมาเตะนะเออสุดยอด ไอ้เหี้ยแล้วก็ skill เนี่ย โอ้โหเป็นเหมือน skill Z นะแต่เป็นแบบแนวนอนนะครับผมเออค่อนข้างจะได้ค่อนใช้ได้เลยนะเออ แต่วันนี้มีอะไรให้เล่นอีกหรือเปล่าอ่ะฮาคิ กด J ฮาคินี่ฮาคิ ฮาคิสีแดงอ่ะรู้สึกมันจะมี red ฮาคิอ่ะอันนี้ใช้ red ฮาคิดิ อันเดียวกันเลยปะ เออ <laughs> อันเดียวกันเลยปะไอ้ท่ออะไรไม่รู้นะเออ เออมีอะไรอีกมีอะไรอีก นี่คืออะไร อะไรไม่รู้อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับผมเออเฮ้ย black hole เออช่างมันนะช่างมันช่างมันช่างมัน ปึ๊บปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเราขอ warp กลับไปที่แรกก่อน เนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย อ๋อไวเล็กไวเล็กไวเล็กอ่าอันนี้เป็นท่อท่อแป๊บนะครับผมเออ ท่อแป๊บ ไว้ตีคนได้นะแต่นี่อยู่ safe zone ตีไปเข้านะครับผมเออก็จะมีเยอะแยะมากมายในส่วนที่อัปเดตเข้ามานะเออเออเดี๋ยวพาไปดูเจ้ามังกรหน่อยดีกว่าเออ โอ้โหเจ้ามังกรแบบนี้นี่คือตัวโคตรใหญ่นะเออแล้วเลือดโคตรเยอะแล้วคือผมฆ่าไม่ได้ด้วย ไปดูดีกว่า ไหนนะทางไหนนะ ทางไหนเอ่ย ทางมาหนึ่งลืม อ้าวจำได้ไหมใช่ป่าวะเห็นเห็นไหมตัวตัวตัวโผล่มาแล้วตัวโผล่มาแล้ว โอเคก็อ่ะเดี๋ยวให้รีวิวเสื้อหน่อยแล้วกันนะอ่ะตอนนี้ทำเสื้อนะครับผมอย่าลืมไปซื้อด้วยนะห้า Robux นะครับผมอ่ากลุ่มอยู่ใต้ description นะครับผมอย่าลืมไปกดเข้ากันเลยแล้วกันนะเออฝากซื้อเสื้อได้มีเสื้อสงกรานต์ด้วยนะ เดี๋ยวทำเสื้อมาเรื่อยๆเลยกันฮะเพราะช่วงนี้ว่างจัดนะครับผมเออ ไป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  ไปดูเลือดบอสกันหน่อยนะว่าเลือดบอสตัวนี้มีเท่าไหร่นะตอนนี้คืออ่าคูณสิบ อี เอ็กซ์ พี กับคูณสิบความไอ้ตังจากไอ้ตังจากบอสนะครับผมเออค่อนข้างจะดีเลยนะตอนนี้ เออคือถ้าตอนนี้คุณดีไลท์ดูอยู่นะครับผมคือเจ้าของแบบมันเลยนะก็ฝากทำให้แบบมันมีแบบให้เลือกว่า มันเพิ่มเท่าไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเออจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเพราะว่านั่งกดอย่างเงี้ยมันจะนานไปนิดนึงนะ เลือดบอสอยู่ไหน เนี่ยเจอแล้วเลือดบอสอ่ะ นี่ เนี่ย โอ้โหตีแทบไม่เข้าอ่ะดูดิ โหนี่สายฟ้าก็ตื้นนะเนี่ยคือผมไม่ค่อยได้อัพไง มันก็มันก็เลยไม่ค่อยเข้านะ คืออัพนี่คือจะเยอะเยอะมากเลยอ่ะเปิดเปิด auto click up เหรอ map นี้ต้องเปิด auto click up up stat นะครับผมเออ คืออันนี้ต้องต้องรอแอดแอดคุณแอดมินดีไลท์นะครับผมเพิ่มมานะเออ เนี่ยตีตียากไปนิดนึงนะถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คือผมเวลขึ้นขึ้นไปกันไงครับ ผมไม่ได้นั้นนะ เออผมไม่ได้ไปอัพองค์ว่าเบลนะครับผมเออ โอเคก็ตามนั้นแหละเออก็อย่าลืมมาฆ่าบอสตรงนี้กันด้วยแล้วตรงนี้คือเกาะอะไรอ่ะ ผมไม่ได้มาเล่นนานแล้วนะเออคือก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะรู้อะไรแล้วตอนนี้ นี่คือมีตัวเยอะเลยตายทิ้งให้หมดอะอะไรบอกว่า โหโคตรใหญ่ไอ้เหี้ย ใครบอกว่าเล็ก สุดยอดสุดยอด เมื่อก่อนนี่คือแบบไม่ค่อยมีอะไรอย่างงี้นะเออช่วงนี้อัพอัพอัปเดตมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม เบรกเล็กจู เบรกเล็กจู กินมาจูจ้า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 โอ้โหแทบไม่เข้าเลยนะครับผมเออเป็นประมาณนี้แหละปันไฟกันเลยนะเดี๋ยวขี้เกียจบินแล้ว โอเคเรียบร้อยโอเคนะครับผมสำหรับอ่าทางด้านของคีพีก็จะมีประมาณนี้นะอ่าเดี๋ยวให้ดูเสื้อนิดนึง เสื้อก็มีโลโก้อยู่ข้างหลังนะครับผมแล้วก็มีชื่อ Dinoz Ch อยู่ข้างหน้านะครับ ก็เป็นเสื้อผมโดยเฉพาะนะครับผมก็สามารถกดไป ซื้อกันได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ก็สามารถกดเข้ามาใต้ description นี้ได้เลยนะครับผมก็ได้กดทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะทิ้งลิงก์ทั้งลิงก์ดิสแล้วก็ลิงก์เกมมาแล้วนะครับผมโอเคก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อกันด้วยนะครับก็เกมไม่ได้ทำนะอันนี้ไม่ใช่เกมผมนะไม่ต้องมาซื้อนะเออรอเกมผมมาแล้วค่อยมาซื้อนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่ครับผม see you again tomorrow goodbye good night see you again ในกันถ่ายครับผมบ๊ายบาย